สวัสดีครับท่านผู้ชม พ้อกันนี่คือเก่าช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม วันนี้ก็ มีโอกาสมัน ซิดปากกระแยงครับผม นี่ครับ ปากกระแยง ปากห้วยโมงครับผมเพิ่นปล่อยน้ำ แต่ว่าก็ไปซิดบางสองสามมือก็ไปซิดปรากฏละแต่ว่าได้ทายครับเพราะว่าคนหลาย คนหลายแย่กันครับครับผม ก็ได้อยู่ ก็เหยื่อก็สูตรลุงแอคือเก่าครับผม นี่ก็มา น้ำเพิ่น ดีน้ำแล้วครับผมน้ำไหลบ่แห้งก็เลยมาซิดปากกระแยง หาแกงเส้นไม่สมครับผมปากกระแยง หมายนี่กับปากหอยโมงครับผม ครับก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับปากกระแยง นะครับ ก็มีโอกาสมานั่ง เหยื่อมื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนน้อยเฮาไส้เดือน เอาตัวน้อยครับผมหาเลือกตัวน้อย ใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ใส่เบ็ดเบอร์ เบอร์ เจ็ดเบอร์แปดครับผมเบอร์เจ็ด ใส่เบ็ดเบอร์เจ็ด ส่วนมากเบอร์เจ็ดแล้วแต่ครับผม แต่ว่ากะ ใส่นากาเบอร์ ศูนย์จุดสองห้า คือเก่า เบ็ดเบอร์เจ็ด ตะกัวกะน้ำกะนั่นแน่กะใส่ลูก บ่ใหญ่ครับผมเท่านิ้วชี้ กระแสน้ำบ่แห้ง หาปลากระแยงไปแกงใส่น้ำส้มครับผมมื้อนี้ ครับ รอรุ่นต่อครับผม ตีไปแล้ว น้ำโขงแดงครับผมแต่ อยากลงนิดนึง น้ำโขงแดงหลายป่ากินยากครับ ป่ากินยาก เอาเลยครับ มาอยู่ครับผม มาอยู่ มาอยู่จักหลัง น้ำโขงแดง น้ำ ลงแน่นิดนึงครับผมต้องรอให้น้ำใสก่อน ค่อยตกปลากดคังเฮา ช่วงนี้ก็เล่นปลาน้อยไปก่อนครับผม หาซิดปลากระแยงปลาน้อยไปก่อน พอได้หมกครับผมพอได้แกงเนื้อไม่สม ติดตอดแล้วครับผม ตอดแล้วครับผม ตอดแล้วอยู่วะ โอ้ยบ่อยู่พี่น้องเลย ดีอย่างหนึ่งครับผม เหยื่อไส้เดือนมันบ่ค่อยหล่อน เพราะว่าเอาไส้เดือนเหนียวครับ ก็เลย ตีได้เรื่อยๆ บ่ต้องใครตามเหยื่อ ไม่รู้ว่าตือว่าตัวนี้ น่าจะมี มาตีไม้ครับผม ตีไม้ เหยื่อเบิด บ่เบิดครับ เหยื่อเหลืออยู่ ตีไม้ครับ มีดิ้นครับผม ดิ้นบ่แห้ง อยู่บ่เนาะ น่าจะอยู่ครับผม ไม่อยู่ ไม่อยู่ เอารุ่นใหม่ รุ่นใหม่ ได้มาแล้ว ปลาขาวครับผม ปลาขาว ข้างนั้นก็ตอดละ ขาวครับผม เอาคันนั้นก็ตอดแล้วครับผม ซีตรงก่อน เสียบเหยื่อก่อนครับ ซิดปากกระแยงนี่บ่ต้องไป ดึงมันครับผม มันกินเลย กินแล้วติดเลยครับ ใส่เบ็ดเบอร์เจ็ดนี่ กินบ่ต้องไป ตีลงไปเลย ล้อดึงขึ้นอย่างเดียวครับผม อ่ะ ล้อรุ่นต่อ ตัวนี้มีตอดอยู่ตา บ่ตาม อื้อหือ อยู่ว่าเนาะพี่น้องเอ้ย ไม่อยู่ครับ ใส่เงี้ยไหม รอรุ่นครับผม รอรุ่น อืม อยู่บ่พี่น้อง อยู่ครับ น่าจะอยู่ อยู่บ่น้ออยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย ตะกัวกับ กับป่านี่ หนักพอๆกันครับผม นี่ จับจุดยากว่าป่าอยู่บ่อยู่ โอ้อยู่ครับผม มาละปลากระแยง เอาลุ้นต่อ คันนี้มีดินครับผมมีดินมีดิน อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ่น้อ อยู่ครับอยู่ อ่าโอ้ใส่งาม โอ้แม่ไข่เลยครับผม ใส่งามใส่งามคันนั้นดินละครับผมคันนั้นดินละ เดี๋ยวเอาคันนี้ปลดคันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปรุ่นคันนั้นต่อ ครับผมสวยๆอ่ะ นี่ อยู่บ่ อืม คันนี้น่าจะอยู่ครับแต่ว่าจะเป็นปลาขาวปลากระแยง ปลาขาวปลากระแยงเนาะ มาแล้วครับมาละ กระแยงนะแม่ โอ้กระแยงครับผมปลากระแยง ครับ อ้าวสองตัวครับผมสองตัว ครับสองตัวเลย โอเคครับผม อ้าวขออนุญาตปลดปลาครับผม ดิ้นแล้วครับผม มีดิ้นละดิ้นคันนี้ดิ้นแล้วครับผม คันนี้ดิ้นแล้วครับผมดิ้นแล้ว คันนี้เลยคันนี้ดิ้นอีกแล้วครับผมดิ้นอีกแล้ว อยู่ว่าคันเนี่ย โอ้บ่อยู่ครับ อันนี้หมุน บ่ตึงเลยพี่น้องเลยเอาไว้ก่อน มันคันนี้เด้อ นี่ครับบ่ตึงครับผม บ่ติด รุ่นใหม่ครับผม ก็มียายเพิ่นมาตึกสะดุ้งครับผมฟังตรงข้าม เพิ่นก็ได้อยู่ มื้อเช้านี่ก็ เกิดไปหลายคนแล้วครับผม ส่วนมากเพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นมาตึกแต่เช้า รุ่นกันต่อ น่าจะติดแล้วครับคันนี้ ติดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ติดซ้ำ เหยื่อหล่อนครับผม เหยื่อหล่อนเหยื่อหล่อน ไอ้รุ่นใหม่รุ่นใหม่คันนั้นดินแห้งแท้ รอมันติดกันครับผม ดิน ดิ้นแห้งแท้พี่น้องเลย ดิ้นแห้งแท้อยู่เนาะ เอ้ยบ่อยู่ อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ล่ะ คือเบาๆ โอ้ยอยู่ครับผมเป็นปลาขาว นึกว่าบ่อยู่ครับผม เห็นดิ้นแห้งๆว่าปลากระแยง เป็นปลาขาวครับผม ใส่สวยอยู่ เอา ปลาขาวก็เอาปลากระแยงก็เอาครับ เติมกัน ปลาขาวก็ทอด ปลากระแยงไอ้แกงเส้นไม่สมครับผมแซ่บๆคันนี้ก็ดิ้นแล้วครับผมมีดิ้นละ ดิ้นแห้งละ มาดูว่าอยู่วะ เอาขึ้นลองเบิ่งครับผมดิ้นแห้ง ดูว่าปลายัง อยู่บ่อยู่บ่ เฮ้ยปลาขาวอีกแล้วพี่น้องเลย เฮ้ย ดินแห้งนี่เป็นปลาขาวเด้อครับเด้อ มันบ่แห้งนี่ปลากระแยงอยู่ เอาลุ้นกันต่อครับผม ต่อลุ้นต่อ ตีไม้ครับตีไม้ รอรุ่นต่อครับรอรุ่น มีดึงครับคันนี้มีดึง ดึงอีกที่ รอบหนึ่ง คันใดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อืมอยู่เนาะพี่น้อง อยู่บนนอกคันนี้ โอ้ย ลอยเถอะเนาะ โอ้ อยู่ครับอยู่อยู่ คันนี้อยู่ อยู่พี่น้องอยู่ ไปครับผม เห็นไหม ใส่สวยครับผมใส่สวย ปรากฏ แม่น้ำโขงครับผม กดใจใจเบิ้ง สิทธิ์อยู่ปากแม่น้ำโขงนะครับเด้อนี่ครับผม สีเหลือง ครับ ใส่สวยเลย อ่ะโอเคครับผม ปลายไปติ่งแล้วครับผม อยู่ว่าพี่น้องอยู่บ่ ไปเบ็ดติงไปเบ็ดติง ไปยังเนาะพี่น้องไปยัง มีตัวเนาะ โอ้มีครับมีมาละมาละ โอ้ย แม่ใหญ่เลยครับผม ไข่ อืมตัวงามครับเดี๋ยวใจเบิ้ง ครับ ตัวงามๆเลยพี่น้อง อ๋ออ๋อ มืดมาแล้วครับผม เห็นเนาะครับเนาะท้องฟ้าครับผม มืดมาอีกแล้ว โอ้ ครับสวัสดีครับ ฟังประเทศเพื่อนบ้านครับผม นี่แหละ น้ำ ปากห้วยโมงครับผม สิทธิ์ปากแยงปากห้วยโมงจากคลิปจาก ที่แล้วโอ้ตอดแล้วครับผมมีตอดแล้ว มีตอดแล้ว มืดมากับมืดมาแล้วครับผม เอาเดี๋ยวได้อีกจักโตสองโตเดี๋ยวเรามาสรุปผลป่าเบิ่งครับผม มืดมาละย่านฝนตกลัดทาง ไปมันบิดติ่งแล้วครับผมติ่งแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ เออเคยเป็นเบาๆเนาะพี่น้อง คันนั้นก็ตอดแล้วครับผม คันนั้นก็ตอดแล้วโอ้ตอดแห้งแท้ตอดแห้งแท้ ตอดแห้งแท้ โอ้ยคันนี้บ่อยู่ครับผม บ่อยู่บ่อยู่มึงคันนั้นครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวคันนั้นตอดแห้งหลี ตอดแห้งหลีครับผมตอดแห้งหลี เออ คันนี้ มีรุ่นครับผม น่าจะอยู่ครับผมอยู่ โอ้อยู่ครับอยู่ นี่ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ผักแยงครับผมผักแยง ผักแยงครับผม แยงแม่น้ำโขง ครับ เก็บปลาเรียบร้อยแล้วครับผม ปลากับมืดมาแล้ว ครับ มาเบิ่งผลงานเขาครับผม กะ นั่งกะกัโดนเติบแล้วครับผม กะ มากะ นานพอสมควร ครับผลงานเขาครับผมวันนี้ ปลากระแยงปลาขาวครับผม ก็ได้อยู่ประมาณโลหนึ่งครับผมโลหนึ่งโล ประมาณโลหนึ่ง ปลากระแยง ใส่สวยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม พอดีนะครับหมกแกงเส้นไม่สมแน่แล้วก็ ให้พี่ให้น้องกินน้ำครับผม ครับ นี่ละผลงาน มานั่งสิบปากแยงแกงให้ไปมกไปแกงเส้นไม่สมครับผม ช่วงนี้ ครับ ตูแซบเลยล่ะยายก็ยังตึกสะดุ้งอยู่ครับผมนะ เห็นนะครับนะ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสก้อนครับผม รอน้ำโขง หายแดงจักหน่อยครับผมตอนนี้น้ำโขงแดงแดงคักครับผม แต่น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะ ครับเขาค่อยไปรุ่น ตีไปย้อนปรากฏกลางกันครับผม เอาพอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ